โอเคครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กับช่อง HUMTOTO นะครับ วันนี้เราอยู่กับ map
Criminality.
โอเคเราก็เข้ามาในตัวเกมแล้วได้แล้วนะ แล้วก็กด play ไปเลย มี join server แล้วก็กด play ไปเลย เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ join server โอเคกำลัง join server ให้แล้วนะ ดาวน์โหลด โอเค โอเคกำลังดาวน์โหลดข้อมูล ต้องรอนิดนึง ต้องรอนิดนึง แบบคนเล่นเยอะนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมี story มี story เฮ้ย เชี่ยดู setting เลย มีอะไรบ้างเนี่ย random shadow effect อ๋อ โอเค เปิดให้หมดเลย เอาไปอยากด้วย โอเค กด play ไป นี่ แล้วก็มากับพ่อหนุ่มหัวทองเหมือนเดิมนะ โอเค เขาให้เล่นยังไงอะ เขาให้หมัดเรามาแล้วก็แขนกูไปที่อะไรเนี่ย เปิดเพลงได้ด้วย โอ้ย เท่เท่เท่ โอ้เหมือนอยู่ในสลัมเลย เฮ้ย เปิดไมค์ด้วย โอเคโอเค เปิดไมค์เปิดมีล็อกจอด้วย ไม่มีคน มีคน มีคน เอาไปหาคนดีกว่า ไอพี่บ้าวพี่บ้าว พี่บ้าวพี่บ้าว พี่บ้าวรอผมหน่อยกับบี้ อ๋อ มีเลือดอยู่ข้างล่าง เฮ้ย ทำไมมันดูสลัมซ้ำเฮ้ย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  stop stop โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยตีหลังกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย I'm sorry I'm sorry I'm sorry I got to back I got to back I'm sorry I'm sorry What the fuck แม่งตีกูเลย เฮ้ย โหดโหด เชี่ย พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นด้วย บอกมาอย่างสันติภาพกูพูดอะไรวะ เฮ้ย มีคน มีคน ดีไป เฮ้ย มีซื้อของ มีซื้อของ No money ครับผม ตามระบบ คืออะไรอ่ะ อ๋อ โอ้ย ไม่มีให้ฟรีเลย ฟรีหน่อยไม่ได้เลย มันจะไปหาเงินหางานยังไง อ๋อ มี game pass ด้วย เจ๋งเจ๋ง โอ้เจ๋งเจ๋งพี่ ต่อยไหมต่อยไหมไอ้สัตว์ ต่อยไหมไม่ได้ ต่อยไม่ได้ มันจะเป็นบอทอยู่ในเกม เฮ้ย ได้ยินเสียงชักปืน ข้างบนแน่เลย อ๋อปล้นเหรอ ทำอะไรกันอ่ะปล้นบ้างดิ ปล้นมากทำไง ข้างหลังร้านเหรอ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย stop bro <laughs> ไอ้เหี้ยกูจะมาขอตังค์หน่อยกูมาปล้นละอู้กูตาย เฮ้ย เถื่อนจริง เชี่ย เชี่ยบ้านป่าเมืองเถื่อน เฮ้ย ตนใส่แล้วเมื่อกี้เสียดาย วิ่งมาในเมืองนี่โอ้โหเงียบมากเลย ไม่ค่อยมีคนอยู่ในเมืองเฮ้ยเจอพ่อหนุ่มนี่ละ โอ้ยไม่มีเงินเลย แสดงว่าต้องปล้นร้านโอเคปล้นดีกว่า ได้เดี๋ยวเจอผู้ชายสไตล์แบดแบด ไม่มีเลยเอ้ย ต่อยได้ปะ อ๋อย่อได้ปะ ย่อได้ <laughs> ย่อได้แต่ไม่เฮ้ยเตะได้ กูไว เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นคนเขาขโมยกันอะ อยากได้บ้างเลย ไม่ค่อยมีคนเปิดไมค์เท่าไหร่นะแม่งโหดแม่งโหด นี่กันนี่กัน หาที่ขโมย ตรงนี้ไหมเอ้ยไปเข้าไปดู มีอะไรเนี่ย อ๋อน่าจะที่ ATM กดไปสัก400อ่ะ เออ ATM กูไม่มีตังค์กูลืมไป ยอด ไม่มีเงิน เอาไปปล้นจากไหนได้วะเนี่ยเฮ้ยมีทางลง โอ้ยขาหักอีกขอโทษ ลงมาข้างล่างแล้ว เฮ้ยมีลงได้อีกมีลงได้อีก ลงดีๆลงดีๆคราวนี้กูลงดีๆ โอ้ย ข้างล่างทางรถไฟ มืดจัด ไม่ใช่ทางรถไฟทางท่อน้ำทิ้ง สวยสวยสวย ไม่มีใครเลย คนเล่นเยอะนะแบบเนี้ยตอนนี้เราจะเข้ามา ได้ยินเสียงคนยิงกัน หรือว่ากูจะไปหาต่อยใครดีวะ ชี่กับแมปผี คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย รู้ไหมฮะตี อ๋อเน็ตปิงเน็ตปิง คืออะไรอ่ะ อี เงินเหรอ เฮ้ย อ๋อ ระเบิดระเบิดไหนใช้ไง เอ้ย โดนไปดิเฮีย อ๋อ มี drop ของ มี drop ของ เอ้ยไม่รู้จักเว้ย ใช้เสียฟรีไปเลยอันหนึ่ง ลองไปดูดีอ่ะ เฮ้ย มีทางลงนี้ คิดอะไรไม่ออกก็กด รีแม่งไง ง่ายกว่า ไม่ต้องหาทางขึ้นด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เจอของอีกแล้ว เจอของอีกแล้ว ได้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  กดอีไป โอ้ย เจอเจอ ถ้ากดรีของจะหายปะ หายแน่เลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา น่าจะเหมือนกับ GTA วิ่งไป เดี๋ยวหาเจอใครโยนใส่แม่งไง หาห้องดองอยู่ วิ่งไปเจอฟาร์มไปเจอไป หมดแล้วมั้ง เฮ้ยไหนลองรีดิ อ้าวตายตายแล้วตายแล้ว แล้วไงอ่ะ โอเค ของหายปะ เยี่ยม ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้รู้ อ๋อ มันจะมีของฟาร์ม จะมีที่ให้ฟาร์มของอยู่ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ part นี้จะยาวเลยนะครับ เพราะว่า อุ้ย เชี่ยแม่งถืออย่างนั้นเลย จะยาวๆ ค่อนข้างยาวนิดนึงอะ เพราะว่า ก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกมันได้ค่อนข้างยาว ปล่อยยาวๆเลยขี้เกียจตัดเหมือนกัน เฮ้ย เข้าใจ เข้าใจ บ้านควรจะมีอะไรแบบ drop อะไรนะ โอ้ย เอ้ย กลุ่ม เกมสมจริง ชี้ ไม่ได้ปะ ไม่ได้อีก ลองขึ้นนี่ดิ ปืนตก ปืนขึ้นดิ ปืน โดนไม่ถึงอีก ไม่มีเงิน ไม่มีเงิน รถขยะก็ไม่มีอะไร โอเค ไม่มีอะไร มีรถเก่าๆ โอ้โห มึงเถื่อน มึงเถื่อน เราเห็นคนตรงนั้น เราจะไปเข้าไปหาเขา แล้วก็แม่งก็จะยิงกู กูมิตรภาพ เฮ้ย you know หาของฟาร์มอันนี้มีไหม มีไหม กดยังไงปะ ในชักไม่มีให้กด มีคนมา อยู่ทางนี้ไม่ใช่มีคนอยู่ทางนี้ เฮ้ยแม่งไม่มีของ drop เลย หรือจะต้องไปลงไปอย่างเมื่อกี้อย่างเดียวเลยวะ What the fuck drop ของเฮ้ยนี่ไงของ โหยังกับขี้ คืออะไรอะมีด อ๋อเฟี้ยวเฟี้ยว